เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Altis ครับปี ศูนย์สอง เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆนะครับ เกียร์ออโต้ล้อแม็กสวยๆกับยางดอกดีพร้อมใช้ ตัวสีเดิมๆนะครับ สีเดิมบางอาจจะมีซีดมีด้านบ้างครับ แดดเลียครับ สีเดิมๆบอดี้สวยไม่มีชนหนัก เดิมๆบางๆแอร์เย็นเจี๊ยบ ระบบเบรก เอ บี เอส เล่มทะเบียนครบ ภาษีไม่ขาด ขายแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท พิกัดดูรถอยู่นนทบุรี เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สนใจติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย นัดดูรถ นัดทดลองขับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ หมวดทะเบียนนี้เป็นหมวดทะเบียนเก่าเดิมนะครับ ไม่น่าจะใช่แท็กซี่ปลดป้ายครับ แล้วก็ตัวห้องเครื่องนะครับ สะอาด ตามนี้นะครับ ซุ้มโช้คตะเข็บท่อต่างๆนะครับ ดูแล้วไม่น่าใช่แท็กซี่ปลดป้ายนะครับ แต่ยังไงก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ นัดดูรถ นัดทดลองขับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยจะดีที่สุดนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้าครับ เกียร์ออโต้ด้วยแบบขั้นบันได จบข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ห้องโดยสารสวยหรูสะอาด เบาะผ้าฟูๆ ไม่ขาดไม่โทรม สภาพดีเลยครับ คุ้มค่ามากครับราคานี้ สนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ